เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่ชัชบอลกับเกม Poke Saga คลิปนี้จะมารีวิวโปเกมอนธรรมดาอีกแล้วนะครับตัวนี้ชื่อว่า โดโนสพาร์ทหรือเปล่าน่าจะชื่อโนสพาร์ทนะครับแต่ว่าร่าง2ชื่อว่าไดโนสนะครับผมคือร่าง2ต้องไปหาข้อมูลแม่งหาไม่เจอเว้ยนะครับต้องไปพิมพ์ว่ามันธาตุอะไรสรุปร่าง2เป็นธาตุเหล็กกับเหล็กกับหินนะครับผมมา เรามาเริ่มปั้นดีกว่า ดูซิว่าตัวนี้จะดูได้เหมือนเจ้าซูโบซูโบะไหมคือเรียกซูโบซูโบะแค่ต้นคลิปเองนะครับท้ายๆคลิปลืมชื่อว่าแม่งชื่ออะไร <laughs> น้องซูโบซูโบะเราอุตส่าห์หน้าตาน่ารัก skill ก็ heal ดีนะครับผมแน่ เสือกลืมชื่อน้อง ช็อกบอลนี่มันใช้ไม่ได้นะตัวนี้ชื่ออะไรนะ nosepass ใช่ไหมย้ำไม่ใช่ไดโนสไดโนส ร่าง2ชื่อไดโนสร่างแรกชื่อ nosepass เนี่ย สมองเนี่ยมันไม่เคยจะจำเลยหรอกนะเอาจริงๆ <laughs> โอ้ย2คลิปเสียเพชรเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไปแล้ว200นี่คืองบหมดบอกเลยเรียบร้อยปลด passive แล้วก็จะมาปลดคุณสมบัติเอาอะไรก็ได้สีม่วง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคเรามาอ่าน skill กันเลยเดี๋ยว damage attack ใส่ dis skill ก่อน ต้องอย่าลืมใส่ dis skill เพราะว่าที่ผ่านมามีคลิปที่ลืมใส่ dis skill ด้วยบอกเลย แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้แค่นี้พอนะครับผมพื้นฐาน โอเคมาดูที่ passive เลยครับผม passive ในการต่อสู้เพิ่ม 5% HP ให้ตนเองแค่นี้ skill 1เพิ่ม 30% Defense Special Defense ให้ทั้งทีมอุ้ยผลทั้งทีมด้วย skill 2หน้าตาเหมือนคาปิกอนเลยสร้าง damage attack ธาตุพลังจิตตนเองได้รับผลรวมแสง1 turn ผลรวมแสงคืออะไรวะเดี๋ยวทำ damage เป็นไอ้นี่ดีกว่า Attack skill นี้ไม่มีอะไรนะครับธาตุธรรมดา damage 70อันนี้ skill damage ธาตุพลังจิต Attack ทั้งทีมได้รับผลลด damage 20% ผล3 turn เป็นตัวที่เพิ่ม defense เพื่อนได้นะครับผมโอเคเราจะมาใส่แบบนี้เลยเนาะนะครับเพิ่ม defense heal เลือดแล้วก็กางโล่เฮ้ยโปเกมอนธรรมดานี่มันครบเครื่องกันนะเวลาครบ3ตัวเนี่ยคือบวก damage heal เลือดเติม defense ได้แล้วก็ได้รับผลลด damage ด้วย ไปเลยละกันนะครับผมอาวุธไม่ใส่แรงนะฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับโปเกมอนธรรมดาคลิปนี้ไม่รู้ว่าซูโบซูโบเนี่ยจะได้ ยอดวิวเท่าไหร่ขอสัก 2-3 พันเลย ไม่น่าจะถึง 3,000 ไม่ได้ถึง 2,000 ด้วยนะครับไม่เป็นไรนะครับอย่างที่บอกไปผมอยากลงคลิปโปเกมอนธรรมดาเฉยๆนะก็ถ้าใครแวะเวียนผ่านไปผ่านมาก็เข้ามาฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผมโอเคน้องซูโบซูโบเอามาด้วยเปิดโลกกันเลยแล้วก็ เคลียร์โลกปึ๊บนี่อุ้ย ไม่ติดไม่เป็นไรแล้วก็จะเพิ่ม defense ก่อนเลยดีกว่านะ defense ตอนนี้มาที่170,000กับ150,000 170,000 160,000 180,000 160,000โอเคเปิดปุ๊บ อุ้ย ถ้าเปิด defense เป็นสายฟ้าว่ะ เป็น202,000 201,000 202,000 202,000 203,000 203,000 damage attack ใช่ไหม damage attack ที่207,000เปิดปุ๊บ damage ไปที่207,000เท่าเดิมอ้าวมันทำ damage ไปแล้วนะ attack นี่โอเคไม่เป็นไรช่างมันก่อน นี่ เฮ้ยติวไว้2ตัวเลโกซ่าก่อนเลย skill เท้าแขน บักเขาให้ เอาไปอีก โอเคโหติด มาดูที่ skill 2บ้าง มองไม่ทันเลยว่ะ <laughs> มองไม่ทันเลยว่า skill มันอะไรยังไงบ้าง ฮาโลเปิด นี่ ฮิวเลือดครับผม ขออีกที ขอ slow skill 3อ๋อ เป็นการเหมือนโขงเหมือนที่เดี๋ยวท่านผู้ชม กูลืมเปลี่ยนร่าง ลืมเปลี่ยนร่างฮัลโหลไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่ามาดู skill ก่อนแล้วกันเนาะนะครับผมอ่ะเปิดอีกที เอ้ยเนี่ย skill 1ดูดีนะ เดี๋ยวดู ulti เสร็จแล้วเราไปวิวัฒนาการร่างกันแล้วกันเนาะนะครับ ลืมจริง ulti slow เฮ้ย แยกร่างทำอะไรอะ ไม่มีอะไร เราไปวิวัฒนาการกันดีกว่าท่านผู้ชม <laughs> ลืมจริงๆนะเนี่ย คนที่ดูอยู่คงจะแบบเฮ้ยพี่ลืมวิวัฒนาการเฮ้ยวิวัฒนาการเจิบ เป็นไดโนสครับผมร่างนี้ชื่อไดโนสครับคือจะพยายามจำชื่อโปเกมอนให้ได้แต่ก็จำไม่เคยจะได้สักทีนะครับและกูก็อ่าน skill ไปแล้วด้วย skill เหมือนเดิมไหม 5% เหมือนเดิมอันนี้ 30% เหมือนเดิม3 turn เหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิมผลรูปแสงผลเลยวะ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยคลิปโปเกมอนธรรมดาก็ไม่ต้องนานเนาะจบเร็วๆไม่เกิน8นาที คิดว่าน่าจะได้อยู่ เฮ้ยแต่มันตัวใหญ่ขึ้นเยอะมากเลยนะทำเล่นไปกลางโลกกันเลย แล้วก็เปิดเหมือนเดิมเป๊ะเติม defense และหน้าตาเหมือนเดิมเป๊ะ เคกไปเว้ยเลโกซ่าติดวายโอเคสวยเติม damage หน่อย นี่ skill ไม่ได้ต่างเลยนะ ไม่ต่างไม่ต่าง นี่ นี่เอ้ยขี้เฉย นี่โหไม่ตาย มีบาบตะใช่ไหมเมื่อกี้นี้ เติม damage หนึ่งที นี่ skill เบาจัดเลยแต่บอกว่าธรรมดาอย่าคิดเยอะ อย่าคิดอะไรเยอะนี่ นี่ ตายไปเลยโดนพายุหมุน ต่อไปขออีกทีดิ slow แยกล่าง แยกเงาพันล่าง แค่นี้ แต่เราได้ผลลด damage มาเนาะ แค่นั้นแหละ เติม รอให้ลูเกียมันไอ้นี่ดิ ให้ลูเกียมันปาดดิ เลือดจะลดแค่ไหนอยากรู้ เติม defense ต่อด้วยเลย เอาปาดมา ปาดมา บับเขาให้ แช่แข็งโอ้ เบา ก็เบาสิ มาเจอทีมที่พลังน้อย โอเค เรามาจบคลิปกันดีกว่าท่านผู้ชม ที่จริงผมว่าจะไปหาทีมที่จะลองผลลด damage ของ skill ulti นะครับ 20% เนี่ยนะครับผม คือไปเจอทีมที่โหดๆไปเลย กับเจอทีมที่ตีเราไม่เข้านะครับ อย่างเช่นไปเจอแบ็คไวท์คือเรมาสเตอร์เนี่ย คือตีทีมนี้ไม่เข้าเลยนะครับ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย แบบเราแบบยืนนิ่งให้เขาตีเลยนะครับ ด้วยความที่ status เรานำไงนะครับผมเขาก็เลยตีเราไม่เข้าแค่นั้นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเราเก่งอะไรนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ น้องไดโนสลาไปก่อน บ๊ายบาย